สวัสดีครับ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็มาในเรื่องการขีดเส้นใต้เป็นเส้นปะนะครับ ก็ลองดูกันดีกว่า นะครับ ปกติทั่วไปเนี่ยเวลาเราขีดเส้นใต้ใช่ไหมครับ ก็ใช้ปุ่มนี้เนาะนะครับ underline นะครับ หรือ Ctrl U นะครับ ก็ได้เหมือนกัน ทีนี้ คุณอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันได้เฉพาะเส้นแบบธรรมดาเว้ยจะใช้เส้นปะได้ไหมนะครับ ก็ทำได้ นะครับ คุณก็เลือกพื้นที่ที่คุณต้องการมานะครับ ก็เลือกมานะครับผม ชึบ นะครับ แล้วกดนะครับสังเกตในหน้าต่างฟอนต์นะครับ หน้าต่างที่เป็นเรื่องฟอนต์จะอยู่มุมขวาล่างจะมี option ตรงนี้นะครับปึ๊บกดขึ้นมานะครับ ทีนี้ มันจะเปลี่ยนตรงนี้ได้ครับ ก็คือ underline style นะครับ ประเภทของสไตล์ของเส้นเส้นใต้ นะครับ คุณสามารถเลือกได้นะครับว่าจะใส่เฉพาะคำหรือเปล่า หรือเว้นวรรคด้วยนะครับ ผมขอเลือกเป็นอันนี้นะครับปึ๊บ นะครับ ก็จะเห็นว่าแค่นี้เองนะครับ ขีดเส้นใต้ของคุณก็จะเป็นเส้นปะเรียบร้อยแล้ว โอเค นะครับ ยังไงก็ถ้าเกิดสอบถามเรื่องอื่นหรือว่านะครับจะ มีสงสัย option อื่นไหมนะครับ หรือว่าไอ้ตรงนี้ยังไม่ตรงใจก็ลองดูคลิปอื่นได้นะครับ ผมสวัสดีครับ